คำพูดที่เราเผลอพูดออกไป แล้วคำที่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มันทำร้ายเราเงียบๆอยู่หรือเปล่า เคยเป็นไหมที่รู้สึกเสียใจกับคำพูดตัวเอง หรือบางทีก็พูดจนติดปากไปแล้ว โดยไม่เคยฉุกคิดเลย ว่าคำพูดเหล่านั้นกำลังทำอะไรกับชีวิตเรา มีคำพูดบางอย่างนะ ที่แม้จะไม่ใช่คำหยาบคายตรงๆ แต่กลับมีพลังทำลายล้างเงียบๆซ่อนอยู่ เป็นเหมือนหล่มที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งความสุข ความเจริญของเราไว้ และนี่คือความลับทางวาจา ที่หลายคนมองข้ามไป สิ่งนี้แหละคือต้นตอเงียบๆที่อาจจะฉุดชีวิตเราอยู่ โดยไม่รู้ตัวเลยนะ ฟังให้ดี แล้วชีวิตอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทำไมเรื่องคำพูดถึงสำคัญนักล่ะ ในทางธรรมะ สอนไว้ชัดเจนเลยว่า การกระทำผ่านคำพูดของเราเนี่ย หรือที่เรียกว่าวจีกรรม มันมีผลต่อชีวิตเรา ไม่น้อยไปกว่าการกระทำทางกายหรือทางใจเลย เพราะทุกคำพูดที่ออกจากปากเราไป มันไม่ได้ลอยหายไปเฉยๆนะ แต่มันเกิดจากเจตนาหรือความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเรา ซึ่งเจตนานี่แหละ คือตัวสร้างกรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ทรงเน้นย้ำเรื่องสัมมาวาจา หรือการพูดที่ถูกต้องดีงามเสมอ เพราะทรงเห็นว่าวาจานั้นเป็นทั้งเครื่องมือสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และเป็นอาวุธทำลายล้างได้เหมือนกัน ดังนั้นการมีสัมมาวาจาจึงเป็นหนึ่งในหนทาง ที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องมารู้จักกับด้านตรงข้ามก่อน คือคำพูดที่ไม่ดี หรือมิจฉาวาจา แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่คำด่าทอ คำหยาบคายที่ใครๆก็รู้ว่าไม่ดี แต่จะพาไปรู้จักกับวจีกรรมติดปากห้าอย่าง ที่หลายคนทำจนชิน คิดว่าไม่เป็นไร แต่แท้จริงแล้ว มันคือหลุมพรางชีวิต มาดูกันที่อย่างแรกเลยนะ คำพูดติดปากที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุด นั่นคือคำโกหกเล็กๆน้อยๆ ที่เราชอบเรียกว่าโกหกสีขาว หรือโกหกเพื่อถนอมน้ำใจ เราอาจจะคิดว่าโกหกนิดหน่อยเอง เพื่อให้สถานการณ์มันผ่านไปได้ เพื่อให้คนอื่นสบายใจ หรือเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นนิดหน่อย เช่นการพูดเกินจริงไปบ้าง เวลาเล่าเรื่องความสำเร็จของตัวเอง หรือการรับปากส่งๆไปก่อน ทั้งที่รู้ว่าอาจจะทำไม่ได้ตามนั้น แล้วก็คิดในใจว่า ไม่เป็นไรหรอกน่า การบิดเบือนความจริงเล็กๆน้อยๆ การพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงเหล่านี้ แม้เจตนาอาจจะไม่ได้ร้ายแรง แต่ในทางพระพุทธธรรมถือเป็น มุสาวาท คือการพูดเท็จทั้งสิ้น การพูดเท็จ แม้เพียงเล็กน้อย มันค่อยๆกัดกร่อนความน่าเชื่อถือของเรานะ เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อนได้ แล้วความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่คนอื่นมีให้เราละจะเหลือไหม เมื่อเราพูดไม่จริงบ่อยๆเข้า เราเองก็จะเริ่มสับสน จะไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้าง และที่สำคัญ มันบ่มเพาะนิสัยไม่ซื่อสัตย์ให้งอกเงยในใจเราทีละน้อย นี่คือวจีกรรมอย่างแรกที่ต้องระวังเลย ต่อไปอย่างที่สองที่เราทำกันบ่อยมาก คือการพูดถึงคนอื่นลับหลัง ที่เรามักเรียกว่าเมาท์มอยหรือนินทา หลายคนอาจจะบอกว่าก็แค่คุยสนุกสนุกไม่ได้คิดร้ายอะไร แค่แลกเปลี่ยนข่าวสาร แต่ในทางธรรมะ การพูดเช่นนี้อาจเข้าข่ายปิสุณวาจา คือการพูดที่ทำให้คนอื่นเขาแตกแยกกัน หรือเข้าใจผิดกันได้ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราอยู่ในวงสนทนาที่ทำงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วมีใครสักคนเริ่มพูดถึงข้อเสีย หรือเรื่องส่วนตัวของคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปไหม บางทีก็มีการเสริมเติมแต่งเรื่องราวเข้าไปอีก หรือแม้แต่การแชร์ข่าวซุบซิบดารา ข่าวลือในโซเชียลมีเดีย โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะส่งต่อหรือแสดงความเห็น การกระทำเหล่านี้แม้ดูเหมือนผิวเผิน แต่ผลของมันคือการสร้างความบาดหมาง ทำลายความไว้วางใจในหมู่คณะ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย และลึกลงไปในใจเราเอง การพูดถึงแง่ลบของคนอื่นบ่อยๆ มันก็ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวไปด้วย แทนที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ เรากลับเพ่งมองแต่ข้อบกพร่อง พระองค์จึงทรงเตือนให้ระวัง วาจาที่จะนำไปสู่ความแตกแยก เพราะมันไม่เพียงทำร้ายคนที่เราพูดถึง แต่มันยังสะท้อนถึงจิตใจที่ไม่เป็นกุศลของเราด้วย นี่คือกับดักที่สองที่หลายคนตกหลุมโดยไม่รู้ตัว มาถึงอย่างที่สามวจีกรรมติดปาก ที่มาในรูปแบบของคำพูดประชดประชัน คำพูดจิกกัด คำพูดเสียดสีที่เรามักจะอ้างว่าก็แค่พูดเล่นขำๆเอง บางทีเราก็เหน็บแนมเพื่อนร่วมงาน แซวแฟน แซวคนในครอบครัวแรงๆ ด้วยคำพูดที่เหมือนจะตลก แต่จริงๆแล้วมันซ่อนคม มีดโกนอาบน้ำผึ้งชัดๆ คำพูดเหล่านี้แม้จะไม่ใช่คำหยาบคายตรงๆ แต่ก็อาจจัดอยู่ในกลุ่มผรุสวาจาได้ คือวาจาที่หยาบคาย หรือคำพูดที่ทิ่มแทงใจผู้อื่น ที่จัดเข้ากลุ่มนี้ เพราะเจตนาที่ซ่อนเร้น คือต้องการทำร้ายจิตใจ หรือเสียดสี แม้คำพูดภายนอกจะดูเหมือนล้อเล่นก็ตาม ลองสังเกตดูสิ คนที่โดนพูดจิกกัดใส่บ่อยๆ แม้เขาจะยิ้มยิ้มหรือหัวเราะไปด้วย แต่ลึกๆแล้ว เขารู้สึกยังไง มันคือการทำร้ายความรู้สึกกันชัดๆ และการที่เราพูดแบบนี้บ่อยๆ มันก็สะท้อนว่าข้างในใจเรา อาจจะเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ความอิจฉา หรือความรู้สึกไม่มั่นคงบางอย่าง เราจึงต้องกดคนอื่นลง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เลิกเถอะนะคำพูดที่เหมือนจะขำ แต่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดในใจ เปลี่ยนมาเป็นการพูดที่ให้เกียรติ และถนอมน้ำใจกันดีกว่า นี่คือวจีกรรมอย่างที่สามที่ต้องรู้ทัน อย่างที่สี่คำพูดติดปากที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย คือการพูดเพ้อเจ้อ พูดไปเรื่อยเปื่อย หาแก่นสารอะไรไม่ได้ ในทางธรรมเรียกว่า สัมผัสปลาปะ นั่นคือการคุยเรื่องไร้สาระไปวันๆ การบ่นเรื่องดินฟ้าอากาศที่ควบคุมไม่ได้ การวิจารณ์เรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเราเลย การใช้เวลามากมายไปกับการพูดคุย ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง หลายคนอาจคิดว่าก็แค่คุยฆ่าเวลา ดีกว่านั่งเงียบๆ น่าเบื่อออก แต่สิ่งที่พระองค์สอนไว้คือ การพูดเพ้อเจ้อนั้นมีโทษหลายอย่าง อย่างแรกคือ มันสิ้นเปลืองเวลาอันมีคุณค่าของชีวิต เวลาที่เราควรจะเอาไปทำสิ่งดีๆ สร้างสรรค์ประโยชน์ หรือฝึกฝนจิตใจ กลับหมดไปกับการพูดที่ว่างเปล่า อย่างที่สอง มันทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน ไม่สงบ ไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้นาน เพราะคุ้นเคยกับการปล่อยความคิด และคำพูดให้ไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการควบคุม อย่างที่สาม มันปิดโอกาสที่เราจะได้พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆ เช่นการให้กำลังใจคนอื่น การแบ่งปันความรู้ หรือการพูดคุยเรื่องธรรมะที่จะนำไปสู่ปัญญา ลองสังเกตตัวเองดูนะ วันวันหนึ่ง เราใช้เวลาไปกับการพูดเรื่องไร้สาระมากแค่ไหน ถ้าเราลดเวลาตรงนั้นลงได้ แล้วหันมาฝึกความเงียบ หรือพูดแต่สิ่งดีๆ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน นี่คือกับดักที่สี่ที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆ และสุดท้ายอย่างที่ห้า วจีกรรมติดปากที่ฮิตมากในยุคนี้ ที่อาจไม่ใช่ชื่อเรียกโดยตรงในตำรา แต่เป็นนิสัยติดปากที่เกิดจากเจตนาในใจที่เป็นลบชัดเจนมาก คือคำบ่นและคำกล่าวโทษ บ่นเรื่องงาน บ่นเรื่องรถติด บ่นเรื่องเศรษฐกิจ บ่นเรื่องคนนั้นคนนี้ โทษหัวหน้า โทษเพื่อนร่วมงาน โทษดินฟ้าอากาศ โทษโชคชะตา โทษทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง การบ่นหรือการกล่าวโทษคนอื่น แม้บางครั้งจะเป็นการระบายความรู้สึก แต่หากทำจนเป็นนิสัย มันคือการสร้างกรรม ทางวาจาและทางใจที่เป็นอกุศลอย่างยิ่ง เพราะทุกครั้งที่เราบ่นหรือกล่าวโทษ มันคือการตอกย้ำความคิดลบๆในใจเรา มันคือการมองโลกในแง่ร้าย มันคือการสร้างความรู้สึกไม่ดี ส่งออกไปรอบตัวเรา และดึงดูดสิ่งคล้ายๆกันเข้ามา แทนที่จะมองปัญหาตามความเป็นจริง แล้วหาทางแก้ไขหรือเรียนรู้จากมัน เรากลับเลือกที่จะพร่ำบ่นถึงมันซ้ำๆ ซึ่งไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่จะทำให้ตัวเองหงุดหงิด จิตตก และทำให้คนรอบข้างเอือมระอา การบ่นและกล่าวโทษบ่อยๆ มันยังสะท้อนถึงการขาดปัญญา ในการเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องต่างๆ และการขาดอุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นี่คือวจีกรรมยุคใหม่ ที่กัดกินใจเราเงียบๆทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความทุกข์และความคิดลบๆโดยไม่รู้ตัวเป็นอย่างที่ห้าที่ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน แล้วผลกระทบของวจีกรรมติดปากทั้งห้าอย่างนี้มันร้ายแรงแค่ไหนกัน ลองคิดดูนะถ้าเราพูดโกหกเล็กๆน้อยๆบ่อยๆความน่าเชื่อถือของเราก็หมดไป ใครจะอยากคบค้าอยากทำธุรกิจหรืออยากไว้ใจเราอีกล่ะถ้าเราชอบนินทาส่อเสียดอยู่เรื่อยๆวงสนทนาก็กลายเป็นวงเชือดเฉือนความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงพี่น้องก็มีแต่จะแตกร้าว สุดท้ายเราอาจไม่เหลือใครที่จริงใจด้วยเลยถ้าเราเอาแต่พูดจิกกัดประชดประชันแม้จะบอกว่าพูดเล่นแต่คนฟังเขาก็เสียใจบรรยากาศรอบตัวเราก็มีแต่ความอึดอัดตึงเครียดใครๆก็ไม่อยากเข้าใกล้คนที่วาจาเป็นพิษถ้าเราวันๆเอาแต่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระเราก็พลาดโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พลาดโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆชีวิตก็ย่ำอยู่กับที่จิตใจก็ไม่เคยสงบอย่างแท้จริง และถ้าเราเอาแต่บ่นเอาแต่โทษคนอื่นเราก็จะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายจมอยู่กับความทุกข์ความหงุดหงิดปิดกั้นตัวเองจากความสุขและทางออกของปัญหาเห็นไหมว่าวจีกรรมเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราในทุกๆด้านจริงๆทั้งเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ และที่สำคัญที่สุดคือความสงบสุขภายในใจของเราเอง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ แล้วเราจะหลุดพ้นจากกับดักทางวาจาเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างล่ะหัวใจสำคัญที่สุดที่พระองค์ทรงสอนไว้คือการมีสติหรือการระลึกรู้ตัว ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป ลองฝึกหยุดคิดสักนิดหนึ่งใช้เวลาแค่หนึ่งหรือสองวินาทีก็ได้ ถามตัวเองง่ายๆสามคำถาม หนึ่ง พูดไปเพื่ออะไรมีประโยชน์ไหม สอง พูดความจริงหรือเปล่า สาม พูดแล้วจะทำร้ายจิตใจใครไหม ถ้าคำตอบส่วนใหญ่คือไม่ บางทีการเงียบอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ ฝึกที่จะพูดความจริงเสมอแม้บางครั้งมันอาจจะยากแต่ความซื่อสัตย์คือพื้นฐานสำคัญ ของความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ดี ฝึกที่จะพูดด้วยความเมตตาคิดถึงใจคนฟังให้มากขึ้นเลือกใช้คำพูดที่นุ่มนวลให้เกียรติและสร้างสรรค์แทนคำพูดที่ทิ่มแทง ฝึกที่จะชื่นชมให้กำลังใจมองเห็นข้อดีของคนอื่นและกล่าวถึงมันแทนที่จะจ้องจับผิดหรือนินทาลับหลัง และฝึกที่จะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระหรือสิ่งที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ดีลดละการพูดคุยที่ไร้แก่นสารลงบ้าง ที่สำคัญคือการฝึกความเงียบหัดอยู่กับตัวเองสังเกตความคิดสังเกตลมหายใจ แทนที่จะต้องหาเรื่องคุยตลอดเวลา บางทีความเงียบก็ให้คำตอบ และให้ความสงบกับเราได้มากกว่าที่คิด การฝึกสัมมาวาจา หรือการพูดชอบ มันไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เป็นใบ้ แต่มันคือการใช้พลังของคำพูด อย่างมีสติและมีปัญญา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้น ทั้งกับชีวิตเราและคนรอบข้าง มันคือการเปลี่ยนจากวาจาที่เป็นพิษ มาเป็นวาจาที่เป็นทิพย์ เปลี่ยนจากคำพูดที่ฉุดรั้งชีวิต มาเป็นคำพูดที่ยกระดับจิตใจ เอาล่ะ มาถึงช่วงสรุปหัวใจสำคัญ ที่เราคุยกันในวันนี้กันนะ คำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด แม้คำพูดเล็กน้อยก็สร้างกรรมได้ วจีกรรมติดปากห้าอย่างที่ต้องระวัง คือโกหกเล็กน้อย นินทาลับหลัง ประชดจิกกัด พูดเพ้อเจ้อ และการบ่นการโทษ วจีกรรมเหล่านี้ค่อยๆฉุดรั้งชีวิตเรา ทั้งความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์ และความสุขภายใน ทางออกคือการมีสติ รู้ทันความคิดและคำพูดก่อนที่จะเปล่งออกมา ฝึกหยุดคิดก่อนพูด ถามตัวเองถึงประโยชน์ ความจริง และผลกระทบต่อใจผู้อื่น ฝึกพูดความจริง ด้วยใจเมตตา ชื่นชมให้กำลังใจ พูดแต่สิ่งมีสาระและฝึกความเงียบ ลองสำรวจตัวเองดูนะ ว่าวจีกรรมข้อไหนที่เราเผลอทำบ่อยที่สุด แล้วค่อยๆเริ่มปรับ เริ่มฝึกจากจุดนั้น ไม่ต้องหักดิบ แต่ใช้ความตั้งใจและความสม่ำเสมอ อยากชวนทุกท่าน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ว่าหลังจากฟังแล้ว วจีกรรมข้อไหนที่ตรงกับเราที่สุด หรือมีวิธีไหนที่เราจะนำไปฝึกใช้ได้บ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ สุดท้ายนี้ขอให้พลังแห่งสัมมาวาจา คือการพูดแต่สิ่งที่ดีงาม ถูกต้องและเป็นประโยชน์ จงบังเกิดมีขึ้นในใจของทุกท่าน ขอให้วาจาของท่านนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ ความเข้าใจอันดี และความสงบสุข ทั้งแก่ตนเอง และสรรพสิ่งรอบข้าง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ